<laughs> ถ้าเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเด้อ เอาดูซิเนาะลองซ้อมตามรอพ่อซิ พ่อแชร์ FC ดูก่อน อ่ะขอเสียงนิดหน่อยเลยขอเสียงกินหน่อยเลย มา ตับกหุงก่อนพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ บักพริก ลูกค้ากินเผ็ดไหมคะ ลูกค้ากินเผ็ดไหมอ่ะ ลูกค้าคนเนี้ย ไม่หรอกคะโอเคพ่อตำให้ ป้าชูรสใส่ใจเทเอาสั่งเข้ามาเขาเขียนใส่ฝาชูรสใส่ใจเทไปนะ
พ่อ
ผงชูรสไงรู้จักไหมผงชูรสน่ะ ค่ะ
แล้วกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวพ่อใส่น้ำตาลแป๊บนึงลูกอย่าฟงใส่ตาเนี่ย มันฟุ้งใส่ตานะ ไม่เผ็ดมากมันจะเสียบท้อง โอปุโอปุ เบิ่งเริ่มสิถือตาลูกลูก
เราจะตามเอง
ผมตามไปเอาตามเฉพาะ
ตาม
ค่อยๆนะ เอาตามเลย ตามเลยค่ะ ทำให้แห้ง เออ คือเก่งแต่ว่าคือแต่ว่าเดี๋ยว เสียงอะไรอยู่เด้อเอาอีกค่ะ
มันหนูใหญ่
คือเก่งแท้
พ่อขอหนูหน่อย
นี่ไงดูสิ เอาตาเอาวันนี้เอาตาเอาวันนี้ อาชีพเก่าบ้านในต่ำตัวนะพี่น้อง
พ่อจะหนูจะไม่ค่อยใส่เอง
อะไรนะ
หนูจะไม่ค่อยใส่เองพ่อ
ค่ะแล้วพ่อทำให้ หนูจะใส่มะเขือใช่ไหมคะ เดี๋ยวตำพริกแหลกก่อนลูก
ใส่มะเขือ ใส่มะเขือ
เอาพี่ห่ออย่างเนี่ยขึ้นหยาบไปเลย คือเข่าครับแต่บักพริกแมว ทั้งเข่าทั้งหยาบ ผู้ใดเป็นคนซื้อนี่ มือผู้ใดหยิบนี่คือหยาบเพราะแท้ โอเคลูกมาหนูทำเฉพาะใช่ไหมคะ หนูจะเอาอะไรใส่
เอาอันนี้
อ่ะ
อันนี้
เอาหนูเอานี้จับเอานี้เขี่ยลงไปไม่เอามือสับ ใส่มะเขือค่ะลูกใส่บะเล่บอลในห้อง
จะจับ
โอเคโอเค ค่ะ วันนี้เขาคอสตะบะหงนะคะ
โอเคเสร็จแล้ว
โอ้ลูก เขาคอสตะบะหง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมะนาวพ่อจะบีบน้ำเพราะมันจะแสบมือนะลูกนะโอเคไหมคะ
ค่ะ
มะนาวสุ่มๆ
พ่อจะกินมีพริก
หนูกล้ากินไหมล่ะ
ไม่กล้ากิน
ทำไมล่ะ
แบบเจ้า
โอ้ย บักนาวกับสีเปรี้ยวซะอีเมีย หนูกล้ากินสดๆไหมล่ะมะนาวนะ
พ่อ
สามเปียกก็น่าจะเปรี้ยวแหละ
พ่อ หนูก็กินข้าวกี่
เขากี่อยู่ไหน
อยู่ในตลาด
โอ้ย เขากี่มันแซ่บไหมล่ะ น้ำปลาร้าสิริพรให้อัน เป็นบอนี่ปลาร้าสิริพรรสแซ่บเป็นบอ เอาให้ เอาปลาร้าสิริพรรสแซ่บมา อันนี้ปยี่ห้อสิริพรคืออะไรบอผู้ใดเอายี่ห้อสิริพรไปออกนี่หรือว่ามันหลุดออกบ่เรื่องไหน ปลาร้าสิริพรรสแซ่บสปอนเซอร์ใหญ่เข้าอ่ะ
FC บอกว่านาริตะจะมาใหม่
เหรอ
จะมา
นี่พี่น้องน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องตำกินเด้อเอาไปตำกินก็ได้เอาไปต้มเอาไปแกงเอาไปย่ำเอาไปตึมตึมตำก็ได้อะไรรู้